ันนี้วันที่11เมีนาคมปีพุทธศักราช2568เป็นวันที่68ที่ข้าพเจ้านางสาววันิพาพุทมาศขอถวายเสียงสวดสัทยายบทพระสูตรพระปริแระมต์ต่างๆถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาและอาจารย์บูชาแด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลายขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมัน่นมีสติระลึกได้มีสมาธิจ,จดจ่อในอ,ขอัขระพยัญชนะในบทสวดอย่างต่อเน,นื่องด้วยเถิ บทที่หนึ่งบทสวดชุมนุมเทวดาสมันตาจักรวาเรโสรอัตราคัจฉันตุเทวตาสัตธรรมโมริราทศส,สุนันตุสักโมฆะังสักเเกาเมจรุเปครีเสตารัตเตจันทลิเขวิมานีทีเปรัตเถจะคาเมตระวนาคาหานันเเคหาวัตตุมเหิเเคเตภุมมาจจยันตุเทวาชราถารวิสเมยขขักขะคันธรรมพระนาคาติดถันตายังติดถันตาสันติเกยามุนิวราชนางสาทโวเมสุนันตุ ธรรมสวรรกาลูอยัมพัทันตาธรรมสวนกาลูอยัมพัททนตาธรรมสวนกาลูอยัมพัทันตาบทที่สองบทปูชาพระรัตนตรัยอิมินาสกาเรนะพุทธทางอภิปูชยามะอิมินาสกาเรนะธรรมังอภิป <aya> ูชยามะอิมินาสกาเรนะสังฆงอภิปูชยามะบทที Sims ่สามบทปูชาพระรัตนตรัยอระหังสมาสัมพุทโตพระขาว่า พุทธังพระขาวันตังอภิวาเทนิสวาคาโตพระขาวตาธรรมโมธรรมังธรรมสามิสุปฏิปันโนพระขาวโตาสาวะกะส,าสังโฆสังขังนามามีบทที่สี่บทนมัสก,การสิทธิคาถา นาโมตัสสะพระเขาวัตโตอระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนาโมตัสสะพระเขาวัตโตอระหัโตสัมมาสัมพุทธัสสะนาโมตัสสะพระเขาวัตโตอระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะบทที่ห้าบทสวดไตรสนาคมนป่าทะพุทธทางสรนังกชามิธรรมังสรนังกชามิสังขังสรนังกชามิทุติยังปีพุทธทางสรนังกชามิทุติยังปีธรรมังสรนังกชามิทุติยังปีสังขังสรนังกชามิ ตาติยมปีพุทธังสารนังกชามีตาติยัมปีธรรมังสารนังกชามีตาติยัมปีสังขังสารนังกชามีบทที่6กบทสวดสัจจคุริยาคาถานาถิเมสรนังอันยังพุทโธเมสารนังวรางเอเตนาสัจวะเชนาสนทิเมโหตุสัพพธานาถิเมสารนังอันยังธรรมโมเมสารนังวรางเอเตนาสัจวะเชนาสุนทิเมโหตุสัพพธานาถิเมสารนังอันยังสังโคเมสารนังวราง เอเตนะสัจะวัชเชนนะสุนทิเมโหตุสัพพทาบทที่เจ็ดบทสวดมหาสมยสุเอวังเมสุตังเอกังสัมมยังพระขวาสัสเกสุวิหารติกปิระวัตถุสมิงมหาวัีมหาตาภิกขุสังเคนะสัตติปัญจมัตเตหีภิกขุสเตหีสัพเทเหวาวรหันเตหีท่าสาหีจะาโลกทาตุหีเทวตาเยปุยเยนะสันนิปติตาหโนติพระขวาวตังทัศนายาภิกขุสังคัญจะ อาเโขจตุนังสุทาวะวาสกายิกานังเทวนาเอกะเอตาท่าโหสียังโขพระขวาวาสักเกสุวิหารติกะิลวัตถุสมิงมหาวันีมหาตาภิกขุสังเคนาสัติงปัญจามเตหีภิกขุสเตหีสัเพเหวาอรหันเตหีท่าสาหีจารุกะท่าตุหีเทวตาเยปุเยนาสันนิปติตาหนติพระขวันตังทัศนายาภิกขุสังคัญจายานูนาไมยมปีเยนาพระขวาว เตโนปัสสังค์เมยยมามะปัสสังคมิตตวาพระเขาวัโตสันิเกปัจเกกาคาถาพาเสยยามาติอัตโขตาเทวตาเสยยาถาปีนามาภะละวาปุริโสสัมมิชิตังวาพาหังภาษาเลยยะภาษาลิตงวาพาหังสัมมิเฉยยะเอวามวัสทาวาเสสุเทเวสุอัตระหิตาพระเขาว่ตปุรัตโตปาตุระหังสุอัตโขตาเทวตาพระเขาวันตัง อภิวาเทตวาวเอกามันตังอัตฐังสุเอกามันตังิตาโขเอกาเทวตาพระขาวโตสันติเกอีมังคาถังอภาสีมหาสมยโยปวานสมิงเทวกายาสมาคตาอัตอะคาตมมหะอีมังธัมมสมมายางทักิตาเยวะอปิราชิตาสังคันติอัตโภอัปปาราเทวตาพระขาวโตสันติเกอีมังคาถังอภาสีตัตตระพิขวูสมาค่าหังสุ ิตตังอตอตโนอุชุกามังสุสารถิวาเนตานิฆาเหตวาอินทริยาราขันติบันติติอัตโขอัปปราเทวตาพระขาวโตสันติเกอีมังคาถังอภาสีเจตวาขีรังเจตวาปรีพังอินทักขีรังโอหัจมะเมชาเตจารันติสุทาวิมาลาจากขุมาตาสุทันตาสุสูนาคาติอัตโขอัปปราเทวตาพระขาวโต สันติเกอีมังคาทังอภาสรีเยเกจิพุทธังสรนังคตาเสนาเตคมิสันติอัิยะภูมิงปหายามนุสังเทหังเทวกายังอภิปาริปุเรนสันติติอัถขคะพระเขาวาภิขูอามันเตศีเยปุเยนาภิขเวท่าสาสุโลกาธาตุสุเทวตาสันนิปติตาหนติพระตถาคตังทัศนายาภิขูสังคันจะเยปิเตภิขเวอเหสูงอติตามัทนาอรหันโต สัมมาสัมพุทธาเตสัมปีพระขวันตานางเอตัปรมาเยวะเทวตาสันนิปติตาอเหสุงเสยยถาปีมัยหังเอตาราหิเยปิเตพิขเวอภิวอภิภะวิสันติอะนาคาตามัทธานางอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปีพระขวันตานางเอตัปรมาเยวะเทวตาสันนิปติตาพระวิสันติเสยยถาปีมัยหังเอตาราหิอากิคิสามีพิขเว เทวกายานางนามานิกิตตายิสสามีพิกเวเทวกายานางนามานิกิตตาเทสามิพิกเวเทวกายานางนามานิตตาสุนาทาสาทุกังมนาสิโรทะภาสิสามิติเอวังเพนพันเตติโคเตพิกขุพระขววตโตปัญจโสสงพระขาวเอตาทวโจจสิโรกามนุกัสสามียะถาภุมมาทัตสิตายสิตากริขะราปะหิตตตาบาม สมาเหตตาปุถุสีหาวาสาลีนาโลมหังสาภิสัมพุโนโอทาตามนัสาพุทธาสุทธาวิมวิปัสสนานาเวลาพินโยปัญจสเตยตะวาวันเกเปิละวัฒเวตะโตอมันตยี่สัทธาสาวเกสัสนีรเตเทวกายะอภิกันตาเตวิชานาถาภิกโบเตจะอัตับกมะกรุงสตวาพุทธาสาสนังเตสัมปตูระหูยานังอมานุสานาัสุง อภเปเกสตามัทคุงสัทธสังอัตตะริงสาตังเอกสหสานังอมนุสานามัทธสงอภเปเกนันธมัทธคุงทิสาสภพุทธาหุงตันจาสพังอภิญญายะววกิตวานาจขุมาตโตอามันตยิสัทธาสาวเกสสนเนรเตเทวกายะภิกันตาเตวิชานาถาภิกขโวเยโวหังกิตตายิสามิกิราหิอนุปปัสโ ตาสหัสาวายาขาปุมากปิลวัถวาอิทิมันโตชติมันโตวันณวันโตยะสันสีโนโมธมานาอภิกรรมุงพิขุนางสำมิติงวะนางชาสหัสาเหมาวตายขานานตะวันนิโนอิทิมันโตชติมันโตวันณวันโตยะสันสีโนโมธมานาอภิกรรมุงพิขุนางสมิติงวะนางาตาคีราติสหัสายขานานตะวันนิโนอิทิมันโตชติมันโตวันณวันโตยะสันสีโนโมัมานาอภิกรรมุงพิขุนางสำมิติงวะนาง อิเจเตโสรสหัสายะขานานตวันิโนอิทิมนโตชุติมโตวันโนวันโตยสันสีโนโมทมานาอภิกรรมุงพิขุนางสมิติงวนางเวสามิตาปัญจสตายะขานานตวันิโนอิทิมนโตชุติมโตวันโนวันโตยสันสีโนโมทมานาอภิกรรมุงพิขุนางสมิติงวนังคุมพิโรราชคเหโกเวปุลัสานิเวสานังพิญโยนาสตาสหัสายะขานางไผยปุราสติคุมพิโรราชคเหโกโสปาฆาสมิติงวนาง ปุร e, ิมันจาที่สังราชาทัตารัโถภาษาสติคันธ์รรมพานางอธิปติมหาราชายสันสิโสปุตตาปิตตัสสาวาโวอินทนานามอาหานพลายที่มันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสันสินโนมัทมานาอภิกามุนพิขุนางเสมิติงว่านางทัินัญจาที่สังราชาวิรุระโหตับภาษาสติคุมพันทานางอธิปติมหาราชายสันสิโสปุตตาปิตัสสาวาโวอินทนานามาหานพลายทิมันโตชุติมันโต วันเลาวันโตยสันสินนมุธมานาภิกามุงภิกขุนางสมิติงว่านางปัจจิมันจ่าที่สังราชาวิรุปโขปัสสสตินาคานังอธิปฏิมหาราชายสันสิโสปุตตาปิตัสสะภะโวอินทานามามหันภาาอิทิมันโตชิติมันโตวันเล่าวันโตยสันสินนมุัมานาภิกามุงภิกขุนางสมิติงว่านางอุตตรันจ่าที่สังราชากุเบโรตปัสสติยะขานังอธิปฏิมหาราชายสันสิโสปุตตาปิตัสสะภะวโว อินทนามาเมหันพะลายทิพันโตชิติมันโตวันณะวันโตยสันสีนมโมทัมนาภิกามุ่งภิกขุนางเสมมิตติว่านางปุริมาทิสังทาตตารัตโโทัทขิเนนาวิโรหโกปาชินีนาวิโรปกโคขุเวโรอุตตรังทิสังจัตตารโรเตมหาราชาสมันตาจตุโรทิสาทันทารัมนาอัฏฐานสุวันเดกปิลวัฒเวเตสังมายาวิโนทาสาอาคู วันจันนิกาสถามายาขูเทนทูเวเดนทุวิภูจาวิภูโตสหะจันทาโนกามเสโถจากินุคันทุนี้คันทุจะปะนาโทอุปามัญโยจ่าเทวสูโตจะามาตาริจิตาเสโนจ่าคันธมโพนโรราชาชนโนสะโพอาภูปัญจสีโคเจวะติพรโร